วันหนึงนี่ประมาณกี่คน
บางวันก็เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยใช่ไหม
แต่วันนี้น่าจะประมาณ
ไอทีเป็นแสนเหมือนกันนะวันวันๆนะ
วันนี้ก็เกือบร้อยใช่ไหม
วันนี้ก็เกือบร้อย
จับนี่ดิจับเชือกนี่ สองมือเลยครับสาวสองมือเลย
ดึงดึงดึง
แสดงว่าเบรกดีมาก แต่นิดเดียวหยุดเลย
โอ้โห จัง
สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิงน้ำตกตาดฟาน อยู่เมืองปากช่อง แขวงจำปาสัก ประเทศลาวครับ ไปเบิงความสวยงามของธรรมชาติครับ
มันนี่ใครอยู่นี่เพราะมันขางเอ็มเอ็มอยู่นี่
บ่ขนาดสิมีบริการกระเช้าเนาะนั่งไปได้หลายคนเนาะนั่งกระเช้าไปนะ
หลายหลายคนเลยสิบ่นั่งมันหนัก
อรวดสลิงไปผูก
กับกับกับ
จังหนีจังใดนี่
ใส่
เขาขามไปได้จังใด
หมูคือสิยากกว่าเขาขามเขาก็ยิงใช้ปืนยิงปุ่มไว้ ไปแล้ว
ตัวอย่างเรื่องเลย
โอ้ พวก
เอาลวดขามเลยเนาะ
ก็ต้องเซฟขนาดได้นี่ความปลอดภัย
บ่เหวนรกของไทยจังได๋จงบ่พา
แต่กลับไปเบิงการเฮ็ดกิจกรรมโหนสลิง ข้ามแม่น้ำ อยู่น้ำตกตาดฟานครับ รายละเอียดเป็นยังไงตาม Kwang E-Lee ไปเบิงน้ำกันครับ
ใช่แม่มึง
ดูเขาขับไทยสถานที่สำคัญเป็นสี่ละ
เอาเลย
อืมอืมอืม
เดี๋ยวจะพึ่ง
คือคือเขาบริเสียเงินเขามา
เสียพอแล้วครับ เสียแล้วครับ
เสียตอนไหน
แสนสาม
ได้ยินได้ยิน
แสนสาม
บ่ได้ยิน
สามสิบพัน
เป็นหลังแล้วเขาอยู่ด้วยกัน กว้างมันเป็นหลังเราก็อยู่ด้วยกันไง
เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยครับ เขาเขาไปก่อนครับ เขาไปก่อน
เป็นหยังเอกชนคือได้มาสัมปทาน
มูที่มูที่ไปมากเขาว่าใครเข้าหลังเดียวอยู่ด้วยกัน
โอ้ไม้ไผ่เหลืองจะล่ำงาม
นี่ย่างง่ายกว่าตัวนั้นเนาะ
ได้หนึ่งพอจะติดสาวอะ ก็คงจะแต่พรุ่งนี้จ่าย คือเขาไงของยูเคการเรื่องนะ มันเหมือนที่เขามาซุกยังไงจริง คือไม่ขอซุกน้ำแข็งโอ้
ไปบ่ไปน้ำกันบ่
ถึงสิเป็นหยังก็คุ้มแล้วอายุหลายแล้ว
โว้ยเขาก็แม่ก็ว่าอยากตายคือเขาว่าเด้
คุ้ม
หัวใจวายบ่นี่
ฮะ
หัวใจวายบ่
ว่าแล้วนะ
มันขากลับเขาเจ้ากลับยังไงบ่นี่
มีรถหับมามั้ง
หืม
น่าจะมีรถรับมา
เกี่ยวใช่ไหม
ไปสอบมาแล้วบ่กว้างเขาต้องสอบก่อนในนั้นหมองสอบ
สอบอยู่เขาทดสอบ
ใช่ละ กว้างก้าวบ่
เวลากลับกลับยังไงครับ
จังหวะที
แล้วมามีรถส่งอยู่พุ่น
เขา เวลากลับต้องถามเพื่อเพิ่นอยู่เคยไปเคยมา
โอ้บ่บ่มีบ่ เขาจะโหนต่อไปเลยค่ะต่อก็ในไงเนี่ยอยู่ในภาพของเขาน่ะ
โหนต่อคือกันบ่ โอ้เป็น
โหนไปพุ่น
ขากลับเขาบ่เห็นดอก
โอ้
ถ้ามาเสียทีแล้วกว้างเนี่ยมันมันแนมเห็นเลยได้นี่
อืม
นั่นเดนั่นเดเด
สลิงต่อมานี่ลิงต่อไปหันไปหันไปหัน
นั่นเดในแผนที่เพิ่นน่ะกลับนะ
ลงมองทางเขาตะเฮานะทางรีสอร์ทตรงทางเข้า
นึกนึกว่าแต่นี่นี่ต้องกลับ อ๋อมันมีทางเข้าอยู่นะ โอ้เจ้าหน้าที่เขาคน
เออ ตอนที่เราเข้ามาเราก็จะไปลงอยู่นั่น
สลิงเส้นหนึ่งนี่ใช้งานได้กี่ปีแล้วนี่เนาะ ตรวจสอบ
<laughs>
ต้องตรวจสอบเนาะ
ผมมาสี่ปีที่แล้วก็เซตนี้แหละ
ไม่ไม่ อันนี้ประมาณยี่สิบมันแค่ในนานนะ
สี่ปีที่แล้วผมมาก็เซตนี้แหละดิ
กลัวมันสึกตอนเราไปเนี่ยแล้วเนาะ หรือว่าลอกนะกลัวลอก
โชค
เออ
โชคร้าย
กลัวลอก
เออ
โชคร้ายกับเราเหรอเอาไป ก็เอาไม่เป็นไรหรอก อยู่นี่มันมีกงใหม่หลายอยู่
ถ้ามันไปเลยประเทศถ้าเราไปติดอยู่ตรงกลางนี่จะเป็นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกูว่า ก็เอาไปแล้ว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 
เออรอดติด
เขาก็สิดึงมาอยู่เขาสิดึงมามี
คนนั้นบ่
ดึงอยู่แต่เราความกลัวเราเพิ่มขึ้นอีกมันติดท่านไปเลยไม่เป็นไรนะ
วิธีดึง
เอาไปเลยเนาะอ๋อเนี่ยนั่นเขากำลัง
นี่ดิเขามีวิธีดึงอยู่ตัวนี้
แต่ถ้าน้ำมันรอเรืออยู่รถติด
เขา
หยอดน้ำมันเนี่ยเด้อ
เขาใส่น้ำมันจากอย่างดีเลย มันเสียวอยู่แต่นี่แหละไปแล้วก็สบาย นั่นมันสิไปวิวอยู่ตรงว่างๆ
บ่วิวเลยล่ะเท่ามันวิวแต่แค่นี้
บ่บ่ บ่วิวหรอกครับ
คนนั้นก็เฉยๆธรรมดา
บ่
บ่วิว
แต่มันใจบ่กล้าแค่นี้แหละ
ถ้าเขาเคยนั่งถึงชาติสวรรค์เนี่ยบ่เป็นหยังหรอก
เออ
ก็ไม่คิดอะไรมันก็ไม่มีอะไร
ไปอยู่บ่
ไปที่กล่องเขาก็
เท่าไหร่จักบาท
ไป
สิไปอยู่จักบาทครับ
ต้องฝึก
พันห้า
ท่านหาไปไปไป ค่าใส่ใจนี่ก็สิให้อยู่นี่เลยอยู่นำกันนี่ล่ะไป
ไปซ้อมนะ
พี่สอบก่อน
เอาเดี๋ยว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 ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
แต่ว่าถามมึงก็ว่ารถสลิงใส่ได้มาจักปีแล้วก่อน
เส้นนี้แหละผมมาสี่ปีที่แล้วเส้นนี้แล้ว
โอ้ยเยี่ยม
พูดแล้วมาใส่แขนเล่าคุณครับ
คุณ โอ้ย
ยานละจับ
ยานแล้วพอพูดจับสองเลย
โอ
จับสองมือเลย้มา
บ่กล้าปล่อยมือ
วะหนาไปอยู่เด้ ไปขันไปมันทุกคนนี่สิไปอยู่ ขันไปคนเดียวบ่ไป
ผัวไป ให้ผัวไปซะไปเอาไป
เป็นประกันไม่หลายเติมอยู่ดอก
เออ
คุ้มอยู่ดอกอ๋อ ลงไปนี่ก็ได้หลายล้านอยู่นี่
แม่งภูผ่าน
เออ
โอ้ยยังเฮ็ดได้
เขาเฮ็ดเลียนแบบแมงภูเนาะ
โอ้ย
เพิ่นให้บินได้ไง
กว้าง
อ่า
คุ้มค่าแห้งได้ที่ตัว
มื่นตาก็ได้
ถ่ายเบิ่งนี่นี่แหละถ่ายภาพ
ไปนี่เพราะว่าเลี้ยวเบิ่งแล้วมันตกสามสี่เท่า
ถ่ายเบิ่งแล้วมัน
งาม
มื่นตา
โลก
แม่นครับ
ก็ได้เห็นบ่
มันโค้งยังไง
เนาะ
โอ้ยยังมันคนเก่งแฮง
คุ้มค่าแห้ง
นี่แล้วเขาเอาไปนี่แล้วเอาไปบิน
ให้มันนิ่งก็ได้
คนเยอะฮอร์โมนให้เขาอยู่นี่ล่ะ
เออ
มันหักตัวใหญ่กว่านี้ตัวนี้
นิ่งมันทีละนิ่งเลยว่า
แล้วแต่กดไว้แล้ว
มันสิใส่น้ำขึ้นไปได้พอยี่สิบลิตรบ่มัน
สี่โมงกว่า
ได้ มันบ่แม่นตัวนี้เด้มันใหญ่กว่านี้
ไปหาออกไปครับบัดนี้
มันยัง
นะ
หาออกไปจ้ะละ
ใส่น้ำมันบ่หรือ
ไปเฮา
บ่ไฟ
ว่าบิน
หาหมองอยู่หมองเซาหาหมองอยู่หมองกินบัดนี้
ไฟฟ้าใช้แบต ใช้แบต
ไป
โอ้แบตลูกใหญ่เติบที่นี่
มีแห้งแล้วเนาะคุ้มค่าแห้งเนาะคุ้มค่ากว่าหมู่ได้ทุกกว่า
ลูกจังซี่แหละ
แม่นครับ
แม่นแล้ว
ลูกมัน
อีหลีเด้ สุดยอดเลยนะเนี่ย
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ห่วย
โอ้ยน่ากลัว
พันอยู่
สบายสบายเลย
เลย
มันลูกมันมันสอง
ยอมรับเลย
สองหมื่นอยู่อะลูก
ไอ้ที่ขึ้นต้นไม้นี่ขึ้นยังไงทีนี้